ฟังก์ชันถัดมานะครับจะเป็นฟังก์ชัน Spotlight นะครับ ฟังก์ชัน Spotlight นะครับจะอยู่ในแถบตรงเมนูตรงกลางด้านล่างนะครับ อยู่ใน More นะครับเวลาเรากด More มานะครับจะมีหัวข้อ Tool นะครับในหัวข้อ Tool เนี่ยจะมีฟังก์ชัน Spotlight อยู่นะครับ ฟังก์ชัน Spotlight เนี่ยเราจะไว้ใช้เน้นข้อความที่ต้องการให้ นักเรียนนะครับสนใจนะครับ เฉพาะจุดจุดนั้นนะครับ ตัวฟังก์ชัน Spotlight นะครับยังสามารถปรับในเรื่องของขนาดให้ใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถ move เคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆ ที่ต้องการจะเน้นหรือต้องการให้นักเรียนสนใจได้นะครับ ยังสามารถปรับในเรื่องของความ ทึบ ความโปร่งแสงนะครับได้ด้วยนะครับ จากตรงด้านล่างนะครับ ในเรื่องของ ความซูมเข้าซูมออกก็สามารถปรับได้ตรงสเกลทางด้านบนนะครับ ถ้าไม่เกิดไม่ใช้งานนะครับ เราสามารถกดปิดได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชัน Spotlight นะครับ